อืม เอาดิ วิ่งไปดิ อืม อืม เจ็บลงมา ลงมา อืม กูอย่างเกลียดเลยการยื้อแบบนี้ หนึ่งดอกไป มาเนี่ย เก่งเหรอลูก โอ้โอเคครับผมสวัสดีทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยวันนี้เกม IDentity V วันนี้เรามาเล่นเป็นเบนนี่หรือเป็น Gamekeeper นั่นเอง โอ้โหด่านเพี้ยนนี่ <laughs> ด่านเชี่ยนี่ผมบอกเลยว่า เป็นด่านที่น่าปวดหัวที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมานะ In my opinion เลยอะ ด่านโคตรน่าปวดตับเลย <laughs> งานกูดึงไม่โดนอีก โอ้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 ปรมาจารย์นักหลบหนีเหรอ ก็เจอตัวอะไรวะเนี่ย ตัวดีๆไม่มี เห็นปะ นึกว่ามี อะไรจ๊ะ กูรู้มึงไม่โดนหรอก ทุบไป อืม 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 เอาดิ วิ่งไปดิ อืม อืม เจ็บไป ไปไหนละ โอ้กูยังเกลียดเนี่ยเห็นไหมทุกคนคือมันยื้อได้แบบนี้ล่ะ คือมึงไม่ต้องไปทำอะไรอะทุกคน เนี่ยเห็นไหม มึงมา มึงมา กูอย่างเกลียดเลยการยื้อแบบนี้อ่ะ เป็นอะไรที่น่าทุเรศมากทุกคน ตรงนี้ดีกว่า เป็นอะไรที่แย่มากทุกคน อะไรมีคนพังไม้เหรอ หนึ่งดอกไป มานี่ เก่งเหรอลูก ช่วยกงช่วยเก่งกัน ลูก้าก็เชื่อมเก่ง น่าจะไม่มีใครมาช่วย เรียบร้อย อืม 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 โอ้โหกูอย่างเชี่ยเลย มึงมานี่ บิงจั่วบิงจั่วจบ ไป กู๊ดบาย <laughs> ไปน้อง It's time to show มานี่ มานี่ เก่งเหรอลูก โทษทีนะพอดีตัวนี้มันแก้หมูป่านะลูก ความจริงก็ไม่ใช่กูก็ไม่รู้มันย้อนแก้หรือเปล่า พูดไปงั้นล่ะทำให้เหมือนฉลาด โอ้ยนึกว่าจะถึง <laughs> ถึงมันก็กุงเกินแล้ว <laughs> เกินไปฟัง เดี๋ยวแป๊บ อยู่ไหนละ หนุ่มน้อยอยู่ไหนละหนุ่มน้อย หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย ไงจ๊ะไม่หนุ่ม หนุ่มน้อยจ๊ะ หนุ่มน้อยมานี่เป็นไง เจอการดึงแบบบลูทูธ <laughs> ฮัลโหลลูก มานี่ ห้ยเกินไปเลย โอ้โหอะไรเนี่ย ไปไหนละ เดี๋ยวแป๊บนะทุกคน เรียบร้อย อีกคนหนึ่งไปไหนวะ ไอ้นักโทษอ่ะมันแน่ๆคือมันรอดไงแต่อีกคนหนึ่งไม่รู้ มาดิ โห มานี่มา เรียบร้อยจาก easy แค่สุดท้ายไป แล้วไงอ่ะ มึงจะไปคนไหมล่ะลูก หมูป่าลูก หมูป่าลูกเรียบร้อยมึงเรียบร้อยมึง ไปคนปะ <laughs> รักกันดีนี่ ล้มไปไหนล่ะ มานี่โอ้ยแม่งเลย เรียบร้อยค่ะ อืม มันก็มานี่มะ ไหนล่ะลูก อ๋อคิดว่าหนูจะรอดเหรอลูก วาดฝันไกลหรือเปล่าลูก วาดฝันไกลหรือเปล่าว่าจะรอดน่ะเรียบร้อย โอ้ยกว่าจะรอดกว่าจะได้เก็บ3เก็บ4ก็ผ่านเลย เรียบร้อยทุกคน โอ้โหชนะได้ไงวะเนี่ยเกมนี้ มึงดูแรง